แม่มารับกี่รอบแล้ว
รอบเดียวค่ะรอบเดียว ไม่เอาทำแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ อึ๊บ กิน เค เอฟ ซี ไหม อ่าเช็ดเช็ดหน้า ถ้าวันนี้กิน เค เอฟ ซี พรุ่งนี้แม่มารับอีกได้ไหม
ตาย
ใครตาย
ตายแม่รักตลอดเลย
มันจะตายเลยเหรอลูก แม่แค่มารับเนี่ยนะ
พรุ่งนี้แม่ไม่ต้องมารับนะปู่มารับโอเคไหมแม่
โอเคค่ะ จริงนะ
แม่หวงปู่เหรอ
ไม่ได้ห่วงก็แบ่งกันไงแม่มารับบ้างปู่มารับบ้าง
ตาย พรุ่งนี้แม่ไม่ต้องมารับนะปู่มารับโอเคไหมแม่
โอเคค่ะ
ตายพรุ่งนี้แม่ไม่ต้องมารับนะปู่มารับโอเคไหมแม่
โอเคค่ะ